สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม P เดี๋ยวรู้เลยนะครับ เราก็จะมาข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่คุณอยากรู้และทั้งที่คุณไม่เคยรู้ โดยไม่ว่าคุณอยากรู้หรือไม่ เราก็จะมาเล่าให้ฟัง มาต่อกันนะครับจากคลิปที่แล้ว เรื่องราวตำนานของผีผู้หญิงนะครับทั้ง 8 ที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยคลิปนี้นะครับจะเป็น 4 เรื่องสุดท้าย ถ้าใครยังไม่ฟัง 4 เรื่องแรกนะครับ กลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เนาะว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องที่ 5 TheCryingWoman or La Llorona La Llorona นะครับเป็นผีของทางละตินอเมริกัน คำว่า Llorona นะครับในภาษาสเปนหมายถึงการร้องไห้นั่นเอง โดยเค้าโครงของเรื่องเล่าเดิมนะครับ คาดว่าเป็นจริงเพียงบางส่วนเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของทางเม็กซิโก ลือกันว่าเรื่องราวอันสยองขวัญนี้มาพร้อมกับชาวเม็กซิกันที่เดินทางอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอเมริกา และตำนานสุดโด่งดังนี้มักจะถูกเอ่ยกันในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนเหมือนกัน นั่นก็คือผีตนนี้นะครับจะเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาว แล้วจะเดินร้องไห้ไปตามริมน้ำพร้อมกับร้องเรียกหาลูกของตน รู้ไหมครับว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับเคยถูกนำมาเล่าให้เด็กๆที่ไม่ยอมกลับบ้านฟัง โดยจะใช้เป็นเรื่องเล่าในการขู่เด็กๆทั้งหลายนะครับที่เที่ยวเล่นไม่ยอมกลับบ้านในเวลาค่ำคืน โดยคำขู่ก็คือ หากไปวิ่งเล่นจนมืดค่ำแล้วไม่ยอมเข้าบ้าน ระวังผีลาโยโรนาเนี่ยจะมาจับตัวไปนะ และก็เป็นการขู่ที่ได้ผลเอามากๆ เพราะนางเป็นผีที่เลื่องชื่อในเรื่องของการจับเด็กๆไป และด้วยความน่ากลัวของลาโยโรนามันจึงได้กลายเป็นตำนานของคนในวงกว้างแถบอเมริกาใต้ และเรื่องราวของเธอนั้นถูกทำมาสร้างเป็นหนังโรงและทีวีหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งล่าสุดก็ถูกทำเป็นหนังโรงให้แฟนๆหนังสยองขวัญได้ดูกัน โดยในต่างประเทศจะใช้ชื่อเรื่องว่า The Curse of La Llorona ส่วนในบ้านเราจะใช้ชื่อเรื่องว่า The Curse of the Weeping Woman หรือคำสาปมรณะจากหญิงร่ำไห้นั่นเองครับ ซึ่งได้ถูกฉายไปในปี 2019 เนาะ เอาละครับ เรามาฟังตำนานของเธอกันบ้างดีกว่า ตำนานแรกบอกว่าลาโยโรนาเนี่ยเดิมทีเป็นหญิงสาวโฉมงามในหมู่บ้านชนบท ตอนที่เธอมีชีวิตอยู่นะครับ เธอมีชื่อเดิมว่ามาเรีย ครอบครัวของเธอนั้นยากจนมาก แต่คนในหมู่บ้านต่างรู้จักเธอกันดี ด้วยเหตุจากความสวยงามจนเป็นที่เลื่องลือกันของคนละแวกนั้นนะเนาะ และในวันหนึ่งมีชายสูงศักดิ์รูปงาม บ้านร่ำรวยขี่ม้าผ่านมาในเมือง แล้วเขาก็ได้พบกับนางเข้า และได้ตกตะลึงในความงามความสวยของมาเรีย และนางก็ดูเหมือนจะสนใจในความแฮนซัมมาดแมนของผู้ชายคนนั้นอยู่ไม่น้อยเช่นกัน ทั้งคู่จึงสานสัมพันธ์กันและได้แต่งงานกันอย่างเร็วไว และเมื่อมาเรียได้มีสามีที่ร่ำรวยและสูงศักดิ์อย่างนี้แล้ว ครอบครัวของมาเรียนะครับต่างโห่ร้องยินดีกัน แต่กลับกันเพราะฝั่งพ่อของฝ่ายชายนะครับกลับโกรธเคืองเพราะลูกไปได้เมียเป็นชาวบ้านแสนยากจนธรรมดา แต่ก็นะมันไม่มีอุปสรรคใดที่จะขวางทางรักของพวกเขาได้หรอก ฝั่งสามีจึงตัดสินใจปลูกบ้านและตั้งรกรากอยู่กับมาเรียที่หมู่บ้านแห่งนั้น เพื่อที่จะได้อยู่ให้ห่างไกลจากพ่อของฝ่ายชายนะครับที่ไม่เห็นชอบด้วยกับการแต่งงานของทั้งคู่ แต่ทว่าทั้งสองครองรักกันเพียงไม่นาน มาเรียก็ได้ให้กำเนิดลูกน้อยมา2คน แล้วสามีของเธอนะครับก็ได้เดินทางไปติดต่อธุระงานการบ่อยขึ้น สามีกลับบ้านมาไม่นานก็ออกเดินทางไปอีกแล้ว ซึ่งทำให้ฝั่งสามีนะครับมีเวลาให้กับครอบครัวน้อยลงน้อยลงทุกที เวลากลับบ้านมาก็จะเล่นแต่กับลูกๆ และไม่สนใจใยดีในตัวมาเรียเลย ทำให้เธอรู้สึกได้ว่าสามีของเธอเริ่มหมดรักจากเธอแล้วหรือเปล่า และด้วยเซนส์ของผู้หญิงแล้วนะ มันก็เป็นไปตามที่เธอคิดจริงๆ เพราะว่าอยู่มาวันหนึ่งสามีเธอนะครับกลับมาพร้อมกับหญิงสาวคนใหม่ และกลับมาบอกลาลูกๆทั้งสองเป็นครั้งสุดท้าย โดยที่ไม่คิดจะดูดำดูดีเธอเลยแม้แต่น้อย ทำให้มาเรียเสียใจเป็นอย่างมาก และลากลูกๆทั้งสองของเธอไปที่แม่น้ำ และด้วยความเดือดดาลหน้ามืดตามัว นางจับลูกทั้งสองกดน้ำจนตายคาที่ไป แต่แล้วเมื่อสตินางกลับมา นางก็ร่ำไห้เสียใจถึงสิ่งที่ทำลงไป และเริ่มควานหาศพของลูกทั้งสอง แต่แม่น้ำก็พัดร่างลูกๆของเธอออกไปไกลเสียแล้ว เธอจึงได้ออกเดินตามหาลูกๆด้วยความเสียใจ และในวันถัดมากลับมีคนพบศพของมาเรียนนอนตายอยู่ริมฝั่งน้ำ แต่วิญญาณของเธอนะครับไม่พบกับความสงบสุขแต่อย่างใด เธอจึงกลายเป็นวิญญาณที่ตกค้างอยู่บนโลก เพื่อที่จะตามหาร่างลูกๆของเธอต่อไปชั่วกัปชั่วกัลป์นั่นเองครับ คราวนี้มาลองฟังตำนานอีกรูปแบบของเธอกันบ้างนะครับ เรื่องราวตามนิทานและตามตำนานพูดถึงมาเรียว่า นางเป็นหญิงสาวลูกติดที่เกิดไปหลงรักชายหนุ่มรูปงามเข้า หลงรักหัวปักหัวปำกันเลยทีเดียว แต่ทว่าฝ่ายชายกลับพูดกับเธอว่า ถึงแม้เขาจะรักเธอมากเพียงใด แต่ฝ่ายชายนั้นไม่ได้ชอบลูกๆของเธอทั้งสองคนเลย โดยความหน้ามืดตามัวทำให้เธอนะครับหาทางกำจัดลูกๆ เพื่อที่จะได้แต่งงานกับชายหนุ่มรูปงามคนนี้ โดยความไม่ทันยั้งคิดทำให้เธอตัดสินใจนะครับฆ่าลูกของเธอเองด้วยการจับกดน้ำแล้วก็ทิ้งศพของลูกทั้งสองลงแม่น้ำไป และเมื่อลูกทั้งสองของเธอนะครับได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ชายหนุ่มรูปงามกลับหลอกลวงและปฏิเสธความรักของเธอแบบไร้เยื่อใยกันเลยทีเดียว แถมยังไปพบรักกับหญิงสาวคนใหม่อีก มันจึงทำให้เธอช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะเธอเสียทั้งคนรักและลูกๆของเธอ มันจึงก่อเกิดความกดดันภายในใจอย่างหนัก และเธอก็เดินร้องไห้คนเดียวไปตามริมแม่น้ำซึ่งก็เป็นแม่น้ำเดียวกับที่เธอจับลูกๆกดน้ำนั่นแหละ โดยความตรอมใจ มาเรียจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหาชีวิตทั้งหมด แต่ความตายของเธอไม่ใช่จุดจบนะสิ เมื่อวิญญาณของเธอไม่ไปสู่สุคติ เนื่องจากบาปที่เธอกระทำลงไป จึงส่งผลให้เธอกลายเป็นผีที่ต้องวนเวียนอยู่ที่ริมแม่น้ำ และว่ากันว่า หากเธอไปพบเจอเด็กเล่ร่อน หรือเด็กที่ดื้อกับพ่อแม่ตัวเอง เธอจะลักพาตัวเด็กเหล่านั้น และจับกดน้ำให้ตาย เพื่อเอาวิญญาณมาอยู่เป็นลูกๆของเธอนั่นเองครับ เรื่องถัดไปเลยนะครับ เรื่องที่ 6 ชูเรลหรือชูเดลนะครับ เป็นเรื่องราวตำนานนะครับที่เปรียบเสมือนแม่มดของชาวอินเดีย บังคลาเทศ และชาวปากีสถาน โดยจะเรียกแตกต่างกันไป ทั้งจูเดล จูเลล และชูเลล ซึ่งจะเขียนได้หลายแบบมากนะครับ ใช้ทั้งตัว R และตัว D สะกด พี่จะขอเรียกว่าจูเลลแล้วกันนะครับ ซึ่งจูเลลนะครับเคยถูกนำมาทำเป็นหนังให้ได้ชมกันในปี 1997 โดยในหนังก็จะชื่อเรื่องว่าชูเดล The Witch และบางแหล่งข้อมูลก็จะบอกว่าจูเลวอาจจะเป็นดายันที่แปลว่าแม่มดก็ได้ แม้ว่าความคิดเห็นจะแตกต่างกันมากมายนะครับ แต่จูเลวนะครับ เชื่อกันว่าเป็นผีที่เกิดจากการตายท้องกลมเนาะ ซึ่งเรื่องราวของแม่มดคนนี้นะครับ ก็แตกต่างกันไปตามรัฐต่างๆของอินเดีย แต่มักจะเชื่อกันว่าจูเลวสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ให้เยาว์วัยน่าหลงไหล เพื่อหลอกล่อชายหนุ่มได้นั่นเอง เมื่อเธอหลอกล่อเหยื่อด้วยเสน่ห์ให้ไปอยู่ในที่เปลี่ยวๆได้ เธอก็จะกระโจนเข้าใส่เหยื่อและสูบเลือดสูบเนื้อ และสูบน้ำอสุจิของเหยื่อผู้ชายไป จนกลายเป็นตัวเหือดแห้งเหมือนชายชราแล้วก็ตายไปในที่สุด เชื่อกันว่าจูเลวมักจะอาศัยอยู่ใกล้สุสานลึกเข้าไปในป่า บางก็ว่าอยู่ตามทางแยก หรือแม้กระทั่งในห้องน้ำก็มี แต่บางตำนานนะครับ กลับบอกว่าจูเลวนะครับจะจับผู้ชายไปเป็นเชลย จนกว่าเขาจะถึงอายุขัย หรือหลอกหลอนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าเขาจะตาย จากนั้นจึงค่อยดูดกินวิญญาณ เพื่อให้นางคงความเยาว์วัยนั่นเอง ในนิทานพื้นบ้านของชาวฮินดู จูเลวบางตนนะครับมีพลังกล้าแกร่งพอที่จะกลายร่างเป็นดาคินี หรือเทพที่กระหายเลือด ผู้กลืนกินเลือดเนื้อของมนุษย์ที่น่าสยดสยองนั่นเอง และตามตำนานนะครับ กล่าวไว้ว่าจูเลวนะครับมี3ประเภทตามนิสัยของผู้หญิง ได้แก่โปสีจูเลว โดยจูเลวประเภทนี้นะครับ จะละเรื่องทางเพศ แต่จะกระหายเลือดต่อเด็กๆแทน ต่อมานะครับ คือโสสีจูเลว จูเลวประเภทนี้นะครับ จะคอยไปแก้แค้นคนที่เคยทำร้ายตนตอนมีชีวิตอยู่ แม้จะเป็นคนในครอบครัวก็ตาม และจูเลวประเภทนี้จะมีมากกว่าจูเลวประเภทอื่นๆ นางอาจจะมาเป็นวิญญาณที่คอยเรียกคนผู้นั้นไม่หยุดไม่หย่อน หากเหยื่อหลงกลเดินตามเสียงไปหานางแล้วก็ นางจะจับดูดเลือดเนื้อจนตายไปนั่นเอง และประเภทที่3นะครับ ประเภทสุดท้ายจะเจอได้น้อยมาก ซึ่งจะเรียกกันว่าโตสีจูเลว ประเภทนี้ยังคงรักในสามีของตน และก็จะคอยปกป้องครอบครัวของตนนะครับ แต่จะใช้วิธีการปกป้องแบบแปลกๆแตกต่างกันออกไป และตามความเชื่อดั้งเดิมแต่โบราณ บอกเอาไว้ว่าจูเลวเกิดจากวิญญาณของผู้หญิงวรรณะต่ำเท่านั้น ส่วนในอินเดียตะวันตก โดยเฉพาะแถบคุชราต เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้ตายแบบปกติสามารถกลายเป็นจูเลวได้ แต่บางแหล่งข้อมูลกลับให้ข้อมูลที่ต่างกันออกไป เช่นว่าจูเลวเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด และมีรูปร่างผอมแห้ง โดยมีหน้าอกที่หย่อนคล้อยยาว มีผมที่รุงรัง พุงที่ใหญ่เท่าหม้อแกง และมือนะครับที่มีกรงเล็บยาว บางครั้งก็ถูกพบในสภาพเปลือยเปล่า มีลิ้นสีดำยาว มีเท้าบิดกลับด้าน หรือเรียกว่ามีเท้าหันผิดทาง โดยที่ส้นเท้าจะอยู่ด้านหน้า นิ้วเท้าจะอยู่ด้านหลัง ถ้านึกไม่ออกนะครับว่าเป็นยังไง ให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูใน Netflix ได้นะครับ เป็นหนังอินเดียนะครับ ถ้าพี่อ่านชื่อไม่ผิดนะจะชื่อว่าบูบูนะครับ สะกดตามนี้เลยนะครับ ตามแหล่งข้อมูลที่พี่ไปสืบค้นมานะครับโดยบอกวิธีการหลีกเลี่ยงจูเลวนะครับ โดยวิธีที่ดีที่สุดก็คือ การไม่ให้เกิดจูเลวขึ้นมาหลังจากที่มีคนตายนั่นเองครับ โดยชาวบ้านสมัยก่อนจะใช้เม็ดมัสตาร์ดหรือเม็ดข้าวฟ่างที่ทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์และใช้ในการไล่ผีเพื่อนำมาโปรยที่ประตูบ้าน หรือจะเอามาโปรยบนหลุมฝังศพของผู้ตายก็ได้ หรือในบางกรณีนะครับ อาจจะเรียกหมอผีมาจัดพิธีกรรม สวดส่งวิญญาณให้ไปอย่างสงบไม่ให้กลายมาเป็นจูเลวก็มี แต่ต้องคว่ำหน้าศพลงไปด้วยเนาะ และควรมีการร้องเพลงหรือสวดมนต์เพื่อรำลึกถึงเธอในงานศพอีกด้วยนะครับ ว่าแล้วก็ไปที่เรื่องถัดไปนะครับ เรื่องที่ 7 มีชื่อเรื่องว่า The Iron Lady หรือลาปัญชดา ลาปัญชดาเป็นเรื่องของทางเม็กซิโกอีกแล้วนะครับ ลาปัญชดาเป็นเรื่องราววิญญาณของผีสาวที่หลายๆคนในประเทศเม็กซิโกรู้จักกันดี เรื่องราวของเธอเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 20 เธอมักจะปรากฏตัวออกมาในลักษณะที่เป็นผู้หญิงสาวที่มีลักษณะซูบผอมกว่าผู้หญิงปกติทั่วไป บางคนก็ว่าตัวเธอเรืองแสงได้ บางก็ว่าลอยได้ หากเธอเดินเข้ามาให้เห็นก็จะไม่มีแม้เสียงก้าวเท้าเลย และการมาปรากฏตัวของเธอทุกครั้ง เธอจะแต่งชุดพยาบาลสาวที่เป็นชุดพยาบาลในสมัยยุค 60 นะครับ และจะพบเจอเธอได้ในโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตเมืองตอนกลางของประเทศเม็กซิโกนี่เอง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นจริงที่โรงพยาบาลฮัวเรสในประเทศเม็กซิโก ตำนานของเธอได้ถูกกล่าวไว้ว่ามันเริ่มต้นในช่วงยุคคศ 1930 ลาปัญชดาในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอมีนามว่าเอลลาเลีย ซึ่งเป็นภาษาสเปน ชื่อเธอก็สะกดตามนี้เลยนะครับ โดยเธอก็จะรักอาชีพการทำงานของเธอเป็นอย่างมาก เธอเอาใจใส่คนไข้ของเธออย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลย ตัวของเธอนั้นมักจะแต่งกายด้วยชุดพยาบาลที่ขาวสะอาดสะอ้านและเนียบอยู่เสมอ เหมือนเพิ่งผ่านการรีดมาใหม่ๆ และการทำงานของเธอในแต่ละวันจะสงบและเรียบง่ายมาโดยตลอด โดยที่ไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไรมาทำให้เธอรู้สึกไม่ดีเลย ชีวิตประจำวันของเธอก็คือการทำงานในโรงพยาบาล แล้วก็กลับบ้านด้วยรอยยิ้ม และรับประทานอาหารกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นที่ประกอบไปด้วย พ่อแม่และพี่ชายอีก2คน แล้วก็เข้านอนไป วันหยุดเธอก็จะทำงานบ้านกับแม่ และเล่นกับญาติพี่น้องของเธอ หรือไม่ก็อ่านหนังสือ แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็ได้เริ่มเปลี่ยนชีวิตของเธอไป เพราะในเช้าวันนั้น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้แนะนำหมอคนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา เป็นหมอหนุ่มรูปงามทั้งสูงและดูภูมิฐานอีกด้วย ซึ่งหมอคนนี้มีนามว่าดร.โจอาควิน หมอคนนี้มีกิริยาท่าทางที่บ่งบอกได้เลยว่ามาจากครอบครัวที่ดี แต่ด้วยความที่แม่นางเอลาเลียนะครับไม่ได้ใส่ใจอะไร จึงไม่ได้ไปชมความหล่อของเขาเพราะมัวแต่ดูแลคนไข้ ส่วนพยาบาลสาวน้อยสาวใหญ่ ต่างแห่กันไปดูหนุ่มหล่อมาดผู้ดีของหมอคนนี้ 2-3 วันถัดมา แม่เอลาเลียก็ยังไม่เคยเอ่ยปากพูดคุยหรือทักทายหมอโจอาควินเลย ถึงจะพบเจอกันแบบผ่านๆแต่ก็จะอยู่ห่างไกลกันเสมอ จนแทบมองไม่ค่อยเห็นเขาเลย แต่นางรู้เพียงแค่ว่าเขาเป็นคุณหมอที่มาใหม่เท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งเอลาเลียถูกเรียกตัวไปให้ช่วยในห้องฉุกเฉิน เพื่อเป็นลูกมือของหมอสุดหล่อในการเอากระสุนปืนออกจากขาของผู้ป่วย ถึงแม้ว่าข่าวลือเกี่ยวกับความหล่อของหมอจะผ่านหูนางมาบ้างนะ แต่นางก็ไม่เคยเจอหมอแบบใกล้ๆมาก่อน มันจึงเป็นการจุดชนวนความรักในใจของเธอที่มีต่อหมอโจอาควิน และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ร่วมงานกันหลายต่อหลายครั้ง จนมีข่าวลือซุบซิบในหมู่พยาบาลกันว่าแม่เอลาเลียเนี่ย คงจะต้องหลงเสน่ห์หมอแล้วแน่ๆ เพราะเวลาทำงานกับหมอทีไร นางมักจะมือไม้สั่นหยิบเครื่องมือผิดๆถูกๆทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหล่าเพื่อนๆพยาบาลจึงได้เตือนเธอว่า เขาน่ะไม่เหมาะสมกับเธอหรอก เพราะว่าหมอคนนี้นะครับมันจอมกระล่อน เพราะหมอคนนี้นะครับชอบไปจีบพยาบาลคนนู้นทีคนนี้ที แต่นางก็ไม่ได้ใส่ใจคำพูดหรือคำเตือนใดๆ เพราะคิดแค่ว่าเพื่อนคงจะต้องการขัดขวางความรักของนางก็เป็นได้ แม่เอลลาเลียจึงเดินหน้าพิชิตใจหมอ จนในที่สุดหมอก็ได้ขอเธอเป็นแฟน ช่วงเวลาแห่งความสุขของนางก็นานพอตัวเหมือนกัน แต่ดูเหมือนหมอคนนี้จะรักเธอได้ไม่ถึงครึ่งของที่เธอรักหมอคนนี้เลย และในที่สุดเรื่องที่เหล่าบรรดาเพื่อนๆมักจะเตือนเธอก็เป็นจริง เพราะเจ้าโจอาควินแอบไปเจ้าชู้กับสาวอื่นลับหลังโอลาเลีย แต่หลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันได้แค่1 ปี ก็ได้เกิดเรื่องให้ทั้งคู่ต้องห่างกัน เพราะเจ้าหมอจอมเจ้าชู้คนนี้ ได้กระตือรือร้นที่จะขอเธอแต่งงาน แต่การจะแต่งงานนั้น จะต้องจัดหลังจากที่เขากลับมาจากงานสัมมนา 15 วันที่นอกเมือง และก่อนจะจากกัน เขายังขอให้เธอทำหน้าที่ภรรยา โดยการหลอกให้นางรีดชุดสูทเพื่อจะเตรียมความพร้อม เพื่อให้เขาได้เดินเฉิดฉายในงานสัมมนา แล้วเขาก็จูบลาเธอ พร้อมให้คำมั่นสัญญารักชั่วนิรันดร์แก่เธอ เมื่อเขาจากไปราวๆเพียง1 สัปดาห์ ก็ทำให้แม่เอเลียคิดถึงเขาเหมือนจากกันนานหลายเดือนเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าเรื่องราวจะพลิกผัน เพราะในขณะนั้นทุกคนในโรงพยาบาลรู้ความจริงเป็นอย่างดี มีเพียงแต่เอลาเลียเท่านั้นที่โดนหมอหลอกเข้าให้แล้ว จนในที่สุดมีพยาบาลคนหนึ่งเกิดความสงสัยว่า ทั้งๆที่มีหนุ่มมาชวนเธอไปออกเดท แต่เธอกลับปฏิเสธไป ทำให้พยาบาลผู้หวังดีคนนั้น สงสัยว่าทำไมไม่มีใครบอกเล่าให้เธอฟังเลยเหรอ ว่าหมอโจอาควินเนี่ยได้ลาออกไปแล้ว และก็ไปฮันนีมูนกับภรรยาที่เขาเจอในเมืองที่หมอเคยไปสัมมนาครั้งก่อนๆ หลังจากที่เอลาเลียรับฟังข้อมูลจากพยาบาลคนนี้ทำให้เกิดอาการตัวแข็งชะงักไปกับสิ่งที่ได้ยินมา แต่นางก็ทำใจดีสู้เสือก้มหน้าเดินออกมาด้วยความหวังเล็กๆในใจว่า เรื่องที่ได้ฟังนั้นจะไม่เป็นความจริง และเช้าวันถัดมา นางได้ไปตรวจสอบข้อมูล และพบว่าคู่หมั้นของเธอนั้นได้ลาออกไปจริงๆ จึงมั่นใจได้ว่าเรื่องทั้งหมดที่ได้ฟังนั้นเป็นความจริงอย่างแน่นอน และเนื่องจากมันเป็นความรักครั้งแรกของเธอ มันทำให้หัวใจของเธอนั้นเหมือนแจกันที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆ จนเกิดความขมขื่นเกิดขึ้นภายในจิตใจ และมันทำให้นิสัยของเธอเปลี่ยนไปเป็นคนเย็นชา ไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครอีกเลย จนทำให้เธอนั้นเบื่อหน่ายกับการทำงานเป็นอย่างมาก จนละเลยผู้ป่วย จนกลายเป็นเรื่องใหญ่เข้า เพราะเธอได้ทำให้คนไข้ของเธอเสียชีวิตลง เพราะเธอดันลืมให้ยาคนไข้ แต่เธอกลับไม่ได้ถูกไล่ออกแต่อย่างใด เพราะเพื่อนร่วมงานและเจ้านายของเธอกลับให้กำลังใจเธอ เพราะคิดว่าในไม่ช้าก็เร็ว เธอคงจะทำใจได้ และกลับมาทุ่มเทให้กับงานอีกครั้งหนึ่ง แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้นนะสิ มันทำให้เธอรู้สึกผิดมาก จนทำให้เธอนั้นรู้สึกไม่ดี แล้วก็เกิดอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับ และในที่สุดเธอก็ได้ตรอมใจตายไป หลังจากที่ตัวเธอได้ตายไป ก็ได้เกิดเรื่องลึกลับประหลาดเกิดขึ้นภายในโรงพยาบาล คนไข้บางคนก็เล่ากันว่าได้เห็นนางพยาบาลที่ได้ตายไปแล้ว เดินมาวนเวียนรอบๆอยู่ในโรงพยาบาล มาโผล่ๆให้เห็นอยู่บ่อยๆ ครั้ง จากความเฮี้ยนของเธอก็เริ่มทำให้คนเริ่มกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะครับ ก็ได้ตั้งฉายาให้เธอว่าลาปลันชดา ที่พอแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หมายถึงหญิงสาวที่ใส่ชุดที่รีดเรียบ เพราะเธอนั้นมักจะใส่ชุดที่สะอาด และมีความเรียบอยู่เสมอ โดยที่คนไข้มักจะพูดกันว่า สิ่งที่พวกเขาเห็นกัน ไม่ใช่เห็นแค่เธอเดินไปเดินมาเพียงอย่างเดียว แต่เธอจะเข้ามาดูแลรักษาพวกเขาด้วย เหมือนกับตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ และลือกันว่า ผีพยาบาลตนนี้มักจะดูแลคนไข้ที่ไม่ได้รับการดูแลจากพยาบาลคนอื่น หรือจะเป็นคนไข้ที่ถูกละเลยไป และสาเหตุที่วิญญาณตนนี้ทำแบบนี้ ก็เพื่อเป็นการทดแทนเพราะนางรู้สึกผิดที่ทำให้คนไข้ตายไปก็เป็นได้ มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่ 8 bloodymary ทุกคนก็จะรู้จักกันดีใช่ไหมครับ เป็นของทางฝั่งยุโรปนะ นางมีชื่อเรียกอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Bloody Bones Hail Mary Mary Worth Mary Wellington Mary Johnson Bloody Miller และอื่นๆอีกมากมาย นางเป็นตำนานพื้นบ้านที่เกิดมาตั้งแต่ช่วงยุคปี 1970 เพราะสมัยนั้นห้องน้ำในชานเมืองมักจะมีกระจกบานใหญ่ๆ ไม่มีหน้าต่าง เวลาปิดไฟห้องน้ำก็มักจะมืดสนิท ตำนานเรื่องราวของเธอก็มีเยอะแยะไปหมด ไม่รู้อันไหนกันแน่ที่เป็นตำนานแต่ดั้งเดิม เพราะบางแหล่งก็บอกว่าแมรี่เป็นแม่มดที่ถูกเนรเทศ เพราะข้อหาการใช้มนต์ดำไสยเวท จึงถูกสาปให้อยู่ในกระจกตลอดกาล บางก็บอกว่าเป็นผีของผู้หญิงที่ฆ่าลูกของตัวเอง หลังจากแต่งงานไป เป็นฆาตกรที่ฆ่าเด็กแล้วนำมากินก็มี บางก็ว่าเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้วิธีเรียกนางให้ออกมาปรากฏตัวก็มีด้วยกันหลายวิธีเช่นกันนะ ตัวอย่างเช่นนะครับ ให้เข้าไปในห้องน้ำปิดไฟ แล้วมองไปในกระจก ห้องก็จะต้องมืดด้วยนะครับ แล้วก็จะต้องพูดว่า bloodymary 13 ครั้ง จะมีผู้หญิงโชกเลือดโผล่มาในกระจก และเขาก็บอกกันว่า ผีแมรี่นะครับ มักจะทำร้ายคนที่เรียกเธอออกมานั่นเอง พิธีการบางแบบนะครับ กลับบอกว่าให้พูดว่า Hail Mary 7 ครั้ง ต่อหน้ากระจกในห้องมืดๆ ก็จะเห็นภาพของซาตานปรากฏตัวขึ้นมาบนกระจก บางคนก็กล่าวว่าหลังจากพูดว่า Hail Mary 3 ครั้ง กระจกก็จะกลายเป็นสีแดง และจะเห็นหน้าคนลางๆเลือนๆ บางก็บอกว่าให้จุดเทียนเล่มเดียวไว้ด้วย แต่บางทีก็จะบอกว่าให้จุด2เล่มวางที่หน้ากระจก เห็นไหมล่ะครับ ข้อมูลมีแตกต่างกันมากมายเลยใช่ไหมล่ะ และหากอยากจะลองดีกันเป็นกลุ่มก็มีนะครับ ก็ให้ตัวแทนนะครับ เรียกเธอออกมา โดยพูดว่า Bloody Mary I kill your baby แต่คำพูดนี้บางก็บอกว่าทำได้เฉพาะหลังเที่ยงคืนเท่านั้น และมักเป็นที่นิยมนะครับกับสาวโสดด้วย เพราะคำนี้นะครับหากเป็นหญิงโสดที่ทำคนเดียว ในกระจกก็จะปรากฏเป็นเนื้อคู่ของเราขึ้นมาแบบเลือนลาง และตามข้อมูลนะครับ หลังจากที่เรียกนางออกมาได้แล้ว ก็จะมีแตกต่างกันมากมาย บางก็ลือกันว่านางจะทำให้คนที่เรียกนั้นเป็นบ้า อาจจะฆ่าให้ตาย หรือทำให้เสียโฉมโดยการขีดข่วนร่างกายและใบหน้า หรือแม้กระทั่งจะควักลูกตาออกมาจากใบหน้าเลยก็มี แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขามักจะบอกเหมือนกันก็คือ เธอมักจะมาให้เห็นในสภาพโชกเลือดเสมอ หากเธอไม่ฆ่าผู้ที่เรียกมาแล้วก็ เธอก็มักจะหลอกหลอนผู้คนคนนั้น ทุกครั้งที่เขาส่องกระจกเลยทีเดียว และอีกความเชื่อหนึ่งก็คือ หากพบเธอในกระจก เราจะสามารถขอพูดคุยกับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วได้1นาทีเท่านั้น และตามข้อมูลที่ไปค้นพบมานะครับ เคยมีผู้หญิงที่ลองเรียกเธอออกมาได้สำเร็จ และผลที่ได้ก็คือ ผู้หญิงรายนั้นวิ่งร้องไห้ออกมาจากห้องน้ำและไม่ยอมพูดยอมจากับใครเลย เมื่อเพื่อนถามนาง นางก็ไม่ยอมบอกอะไรทั้งสิ้น แต่เพื่อนๆของเขานะครับกลับสังเกตว่าที่นิ้วของนางตอนวิ่งออกมาจากห้องน้ำเนี่ยมีเลือดติดอยู่เต็มไปหมด ตามตำนานที่เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดนะครับ มีอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเลยก็คือ ควีนแมรี่ที่ 1 กับวีรกรรมสุดโหดเหี้ยมของพระนาง เพราะว่าพระนางนะครับเป็นชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และต้องการกำจัดพวกนิกายโปรเตสแตนต์ในยุคนั้น จึงสั่งให้ประหารเด็กเล็กและสตรีมีครรภ์ บางก็ว่าสั่งให้ทหารนะครับไปเผาคนรวมๆ100ชีวิตกันเลยทีเดียว จนได้สมญานามว่า bloodymary ในที่สุด ส่วนคนที่2นะครับก็คือแมรี่เวิร์ด ซึ่งเชื่อกันว่านางเป็นแม่มดที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆภายในป่า ที่ขายสมุนไพรให้กับคนในท้องถิ่น แต่ผู้คนมักจะหวาดกลัวเธอและไม่กล้าเข้าใกล้เธอ เพราะกลัวว่าเธอจะสาปแช่งเอานะสิ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งในหมู่บ้านเริ่มมีเด็กสาวตัวเล็กๆหายตัวไปจากหมู่บ้าน แล้วคนในหมู่บ้านก็หาเท่าไหร่ไม่พบ ในที่สุดก็มีผู้กล้า3คนอาสาเดินทางไปตรวจค้นบ้านของแมรี่เวิร์ด แต่แม่มดก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกกรณี และบอกเพียงว่าไม่รู้เรื่องของเด็กๆที่หายตัวไปเลย แต่ก็มีชาวบ้านหลายคนสังเกตถึงความอ่อนเยาว์ของเธอได้ เพราะผิวพรรณของเธอนะครับกลับมาดีขึ้นหลังจากที่เคยซีดเผือดไป นอกจากนี้เมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่ทราบสาเหตุมาก่อน ชาวบ้านก็มักจะโบยให้เป็นความผิดของนางเช่นกัน จนมีครั้งหนึ่งนะครับ ผู้คนได้พบเห็นนางใช้เวทมนต์ล่อลวงเด็กๆนะครับให้ไปหาเธอ จนทำให้เธอนะครับถูกชาวบ้านจับมัดเอาไว้ และเผาไฟเพื่อฆ่าเธอทิ้ง แต่นางได้สาปแช่งชาวบ้านไว้ว่า ยามใดที่ชื่อของเธอถูกขานเรียกต่อหน้ากระจก เธอจะกลับมาแก้แค้น ดวงวิญญาณของเธอจะตามไปทุกคนทุกแห่งที่มีคนเรียกขาน หลังจากนั้นชาวบ้านต่างไปรื้อค้นที่กระท่อมน้อยๆของนาง และก็พบเข้ากับหลุมศพของเด็กๆ และดูเหมือนว่านางจะใช้เลือดของเด็กๆนี่แหละ เพื่อทำให้นางคงความเยาว์วัยนั่นเอง และโดยตำนานนี้จึงเป็นที่ลือกันว่า หากไปเรียกชื่อนาง นางจะมาจับคนคนนั้นเข้าไปในกระจก เธอจะฉีกวิญญาณเป็นชิ้นๆและแผดเผาด้วยไฟอันร้อนระอุเหมือนที่นางเคยถูกเผาทั้งเป็น แต่ก็จะไม่ตายนะครับ จะต้องทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ในกระจกไปตลอดกาล แต่บางตำนานของแมรี่เวิร์ดกลับบอกว่านางเป็นเพียงหญิงสาวที่งดงาม แต่นางกลับประสบอุบัติเหตุจนทำให้หน้านางเสียโฉม และนางก็ได้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวตกเลือดตายไปในที่สุด นางจึงคับแค้นใจที่ตนเองต้องอัปลักษณ์ จึงได้ทำสัญญากับซาตาน และคอยเล่นงานคนที่เรียกหาชื่อเธอ และทำให้คนที่เรียกเธอออกมานั้นเสียโฉมเหมือนเธอนั่นเองครับ ส่วนเรื่องที่3นะครับก็คือเอลิซาเบธบาโทลี พี่จะขอเล่าสั้นๆละกันนะครับ ซึ่งหลายคนก็จะรู้จักเธอกันดีในสมญานามว่า Blood Countess นางเป็นสตรีสูงศักดิ์ผู้คลั่งไคล้ความงาม และด้วยเหตุบังเอิญ จึงทำให้เธอได้นำเลือดของหญิงสาวมาดื่มและอาบเพื่อรักษาความอ่อนเยาว์ เพราะเธอได้ลงมือสังหารผู้บริสุทธิ์นับร้อยชีวิตในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆปราสาทของเธอ จนทำให้ผู้คนรู้จักกันดีว่า เธอเป็นคนกระหายเลือดที่พอจะเข้าเขาได้ดีกันกับ bloodymary นั่นเองครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เคยมีการให้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการมองเห็น bloodymary กันด้วยนะครับ เช่นการมองเข้าไปในกระจกท่ามกลางห้องที่อับแสงเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้มองเห็นภาพหลอน เนื่องจากแสงในห้องก็มีน้อย เพราะแสงที่มีนะครับก็เป็นเพียงแค่เทียนไม่กี่เล่ม ทำให้เงาที่ปรากฏออกมาอาจจะมีรูปร่างบิดเบี้ยวไป และดูเพี้ยนคล้ายกับภาพของสัตว์ประหลาดก็เป็นได้ และวิธีเรียกเธอออกมานั้น บางวิธีก็จะมีการหมุนตัวพร้อมกับเรียกแมรี่ออกไปด้วยพร้อมๆกัน ทำให้เกิดอาการวิงเวียนทำให้ตาลาย จนเกิดอาการหลอกตา จึงเหมือนเป็นใครบางคนปรากฏอยู่ในกระจก หรือเรียกว่าปรากฏการณ์ Strange Face Illusion นั่นเองครับ นอกจากนี้อาจเกิดปรากฏการณ์ Troxler Fading ก็ได้ ซึ่งมันก็จะคือปรากฏการณ์ที่สมอง ไม่สามารถโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างได้จากการจ้องเพียงจุดๆเดียวเป็นเวลานานๆ มันจะทำให้สิ่งที่อยู่รอบๆข้างจางหายไป เมื่ออยู่ในห้องมืดๆและจ้องกระจกเป็นเวลานานๆ บางคนก็โฟกัสมองที่จุดเดียวเป็นเวลานานๆนะครับ เมื่อเกิดเงาจากแสงเทียนที่ไม่สม่ำเสมอทำให้ส่วนที่เราไม่ได้โฟกัสนะครับ จะถูกแทนที่ด้วยสิ่งอื่นๆทำให้เราจินตนาการถึงสิ่งอื่นๆภายในใจของเรานั่นเองครับ และพีก็ได้เตรียมมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จากรูปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มองที่จุดดำอยู่นิ่งให้มากที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้ จ้องมองที่จุดดำๆสัก1นาทีนะครับ หรือจะหยุดคลิปเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วจ้องมองดูที่จุดนั้นนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นสิ่งข้างๆรอบๆจุดนั้นนะครับ เลือนจางหายไป เอาละครับ การเรียกหาหรือพิสูจน์สิ่งลี้ลับ เป็นหนึ่งในการล้อเล่นกับความอาถรรพ์ที่เพื่อนๆหรือใครๆหลายๆคนนะครับ ควรระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่ามันจะมีอยู่จริงหรือไม่ แต่หากโลกหลังความตายมีการตอบขานรับกลับมาแล้วล่ะก็ คุณอาจจะได้สัมผัสกับเรื่องราวสุดสยองอย่างไม่ทันตั้งตัว จึงจะขอเตือนเอาไว้ว่า หากใครพยายามเรียกหาสิ่งลี้ลับพวกนี้ คุณก็จะควรเตรียมใจให้พร้อม เพราะมันเองก็จะเรียกหาคุณอยู่ด้วยเช่นกัน หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องลึกลับพวกนี้นะครับทั้ง 8 เรื่อง ก็สามารถเข้ามาแชร์เข้ามาคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากติดตามเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันได้ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไร ผมเองก็ยังบอกไม่ได้เนาะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ